One, two, three.
ใครหนอใครทำให้เธอต้องเสียใจร้องไห้ฟูมฟายคนไร้วิญญาณมองดูเธอทรมาน เธอร้องไห้จน ดูสิน้ำตาจะหมดตัว ผิดหวังพ่ายแพ้มันก็แค่เพียงชีวิตบางครั้งที่ฟ้านั้นลำเอียง แต่เธอในยามที่เธอนั้นเหน็บหนาวหรือคราวที่เธอไม่เหลือใคร ซบซบลงตรงไหล่ฉันในคืนที่เธอต้องเจ็บช้ำหรือวันที่เธอต้องทุกข์ทน ยังมีฉันอีกคนในยามที่เธอต้องเหน็บหนาวหรือคราวที่ฟ้า ใจ
มันหอดเขามันว่ามันเขากาฬสินธุ์แล้วมันโทรมาหาเขา
ใคร
เจเล่
บอก
มันถามว่าอยู่ไสเขาบ่ได้ยิน
นั่นบอกวัดไปอยู่เซเว่น
เขาบอกว่าซาซามันจังได้ขี่น้ำกันปะ
ตัวฉันเองแม้ไม่ดีละละละไม่อยากเห็นเธอต้องร้องไห้
ตอนนี้เวลาแปดนาฬิกาแปดนาทีครับ
กับฉันไม่
เราจอดพักรถอยู่ข้างทางนะครับ ทางไปทางกาฬสินธุ์กำลาไสย จอดรถรอเพื่อนที่ยังมาไม่ทันด้วยนะครับ
โอ้มาที่บ้านเราอยู่แหม
บอกมาจากบ้านเราเลี้ยว บอกแล้วว่าไม่ต้องขี่เร็ว
อะไร
ทางเอาทางเอาอยู่
ที่เจ็ดสิบเจ็ดสิบเลย
แสดงว่ามันมาจากขั้นตัวลูกเกมสี่ขั้นสี่ขั้น
โอเค
เกมเจเล่ปานแสน
จ้อยล่ะจ้อยล่ะ
เกมเจเล่ปานแสนไป
จ้อย อ่าขั้น
แสดงว่าอ่าน หกเจ็ดแปดเก้าสิบสอง
เอาโทรศัพท์มาโทรศัพท์มาเอางี้ไอ้ไอ้เทลนุคอมาคุณนุคอมา มากูโทรฟรีกูมีของกูโทรฟรี
ของกูไงศูนย์แปดสี่ไงโทรรายงานฝูงพวกกูด้วย
ไม่ไม่จะเอาเบอร์มาเอาเออ
บ้านทุกเขาป่ะ
เออ
ศูนย์แปดสี่
คือจะโทรมากูขายให้หมดเลย
เฮ้ยนายเอากล้องมาด้วย โดตัวตัวเท่าไหร่เนี่ยห้าพันห้าพันเท่าไหร่
โอ้
ห้าพันเท่าไหร่
รุ่นรุ่นล่าสุดของซันโยนะนาย
ห้าพันเท่าไหร่โอ้โหซันโยห้าพันเท่าไหร่นาย
เจ็ดพันกว่า
ว่ากันมาหัวหน้าทีมครับถ้าจะนำมาครับช่วยสัญญาณมือด้วยนะครับ
วันนี้ผมก็ไม่หล่อเท่าไหร่ครับผมก็
ก็รู้ครับแต่ว่าช่วยสัญญาณมือนี้เคร่งครัดหน่อยนะครับ
ผมก็ ผมก็ส่งสัญญาณมือแล้วครับแต่มันเป็นการจอดแบบกระทันหันผมก็ขอโทษทีนะครับ
ครับผมเลี้ยวรถไม่ได้ดูรถหลังเลยนะครับเกือบพาเพื่อนไปตายแล้ว
ครับผม ครับผมก็ขอโทษครับ
ให้คนนี้แล้วให้ซื้อบัตรฝรั่งมา
ครับเอานี่บอกกันมาเนี่ย
แบบนี้ เอาเอางั้น เฮ้ยอยากจูบไหมอยากจูบอยากจูบ
โอ้ย อ๋อเร็ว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 คนขี่ว่าแปดสิบเก้าเดือน เฮ้ย รอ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 
เป็นรอยนิ้วด้วยอ่ะ
เหยียบขึ้นไปแล้วกูจะ เกิดกี่ตอมเลยกูออกมา
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังเราถามมาซื้อ
เอามา
เฮ้ยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง มาถามมาซื้อมาถามมาซื้อ
ถามทางไปกันเลย
ถามทางถามทาง
สวัสดี
สวัสดีครับ
แล้วก็ เข้าพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ครับ โอ้กาฬสินธุ์เรา
อันนี้จอดรอเพื่อนอยู่ครับเพื่อนกำลัง
ครับ อันนี้รอเพื่อน อ๋อจะรอเพื่อนครับ อีกประมาณกี่โลครับ พ่อเขาเรียนครับ
ว้าว
ไอ้ดีนะ
ออกออก คือว่าเป็นไงครับ
ครับขอบคุณครับที่เป็นห่วงครับขอบคุณที่เป็นห่วงครับขอบคุณครับ
มาหน้าเพื่อน มาหน้าอย่างนี้ครับ
ร้อยเอ็ดครับผม
มันมาขับรถ ครับครับขอบคุณครับ
ขากูว่าถึงมาขี่รถ
ขอบคุณนะครับ
ตอนเราเครื่องมันเล่นเปิด จี พี เอส ได้ไหมครับผม
ได้ เฮ้ยทุกคนเตรียมเฮ้ยสัว
อลเมด
ที่หาเนี่ย
ว่าโตโตห้างเขาอะไรไปไหน
โอ้หลายหัวมากดูดูดิ
โอ้หนังมาพร้อมกันมา
ก็บอกกัน
เกมเหรอ
ได้ครับรถเหลือบักหลายประเทศนี้ก็คือว่ามาตั้งแต่
เขาบอกป้าน
บ้านเนี่ย
ป้านเนี่ย
ยังไม่มายังไม่มา เกมอ่ะ
แกรีบๆตัวละพันเนี่ยมันไหวไหม
โอ้เขาต้องทำอ่ะ บักดำล่ะ
ตามมาตามมา
บักดำของเจ๊ป่านนี่ไหม
มันรอบอกเจ๊บอกรอบอกเจ๊เล่บอกเจ๊เม่
นั่นดิ
นี่ไงเจเล่
ได้โดนเหรอ
นั่นแหละ มันนึกว่ามันไม่ได้ออกมามันเล่นหายอยู่หัน ไปกันนะสิไปน้ำกัน
อ๋อนี่จอดรถ
บ่ไปยังบ่ไปยังเดี๋ยวมาหรอก
มาดูอ่ะ เกินโลอยู่ขับสะพานมา
สมาชิกของเรามีทุกคนอยู่สิบเก้าคนครับกำลังพออีก
สิบเก้าไงครับยี่สิบสองนะครับ
ยี่สิบสองเหรอ
มาเลยตรงมาเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ทางมันเป็นทางเขาหน้าทางเขาบ้านได้กับ
คนวะ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
จะฝ่าอะไรขี่รถโดนน้นกันมันล่ม
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
มาพี่คิวมาพี่
แอน
ร้อยยี่วะ
แอน
แต่วัวบินมาเหรอ
พี่แซนของเราครับมาถึงแล้วนะครับ ใส่เสื้อโพลิสมาด้วย นี่ครับ พี่แมนครับ
ครับผมสวัสดีครับ
กินหน่อย
อะไรเออกินหน่อยเออเออเออ
เออ
จะไม่เอากูเนี่ย
เบี้ยอย่างห่วงมาก
เกี่ยวข้าวทางไหนมาครับเนี่ยครับ
สิบโลนี่ไปกันแล้วมึงเชียว
อย่าบ้าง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 
กลางนะ
แสนแสนขนาดมังกรมาอย่างขนาดมังกร
เดี๋ยวจะปิดท้ายจะคุยน้ำหน้ากับแบบ
เขาสีสัมผัสเหนียวเขาสีสัมผัสเป็นไงครับ
เป็นไงหนาวไหมครับ
ปวดขี้ครับ
ผู้กำกับมาเองผู้กำกับมาเอง
ไปไปคุณรถ
เอาเห็นนักรถกันเนี่ย
ครบยังเนี่ยครบยัง
ปันปันปันไม่ได้มาหรอ ตอนรับเปล่าอุ่นมัน
เสียตกลงเลย
สอนรามเฝ้าเดี๋ยวสอนรามสอนรามสวมเกาะวันนี้สอนรามเต็มที่ ตังสองพันสี่
แค่จีด่ากันบอกเขาแน่
คุณคิดว่าคุณเก่งไหมคุณคิดว่าคุณเก่งไหมเก่งมาหาสวนลมสักได้
มึงน้ำมันบอลลน
เก่งพอไหม
เดี๋ยวถามคือเก่า
ดูน้ำมันน้ำมันยังเต็มถัง
เดี๋ยวถามคือเก่าน้ำมัน
ตอนนี้เราพักรถ พร้อมที่จะออกเดินทางอีกแล้วนะครับ
ผม อยู่ที่เราไปแล้วครับ
ไปแล้วนะครับ ไม่มีใครเล่นกล้องเลยครับ อ่าครับเล่นครับเล่น
ไปครับใจ รถตันบ่ไหว
เฮ้ยทีมระยะรถน้ำเด้อ
เฮ้ยเดี๋ยวจะวิ่งเท่าไหร่เนี่ย
หกสิบหกสิบหกสิบ
หกสิบนะครับหกสิบ
ถึงขั้นสองนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็น
สิบหกสิบ หกสิบเว้ยหกสิบ หกสิบหกสิบเว้ยทำไมเนี่ยหกสิบ หกสิบเว้ยหกสิบ
หกสิบ หกสิบนะพี่
หกสิบแล้วหกสิบ
เฉียดให้ก็ได้ตัว
ตอนนี้เวลาแปดโมง
จะรักกันก็ชัดจะนัดกันก็ชัดจะชิงกันก็ชัดจะทิ้งกันก็ชัดจะรักกันก็ชัดจะนัดกันก็ชัดจะชิงกันก็ชัดจะทิ้งกันก็ชัด
มาจูบูจูบูมีรูมีรูอีอีอูอูเพอเพอ
โอ้โห ขอโทษโทษโทษ เราถ่ายเราไม่เล่นเนอะ เออ
มาจูบูจูบูมีรูมีรูอีอีอูอูเพอเพอไปแลนซ์ไปแลนซ์เดี๋ยวมาเดี๋ยวมามาจูบูจูบูมีรูมีรูอีอีอูอูเพอเพอโอ้พระเจ้าช่วย
ภาษาใครคิดมาจากไหนเหมือนว่าไม่มีความหมายที่แท้มันแค่เพียงคำใหม่เพื่อสื่อสารเหมือนที่เมื่อวานเราเขียนผ่านจดหมายมันแค่เพียงภาษาก็เท่านั้นมันก็สื่อความหมายไม่ต่างกัน เธอกับฉัน ไม่เคยเข้าใจ คุยแบบไหน จะได้เข้าใจเรื่องเดียวกันไหม เหมือนว่าไม่มีความหมายที่แท้มันแค่เพียงคำใหม่เพื่อสื่อสารเหมือนที่เมื่อวานเราเขียนผ่านจดหมายมันแค่เพียงภาษาก็เท่านั้นเหมือนว่าไม่มีความหมายที่แท้มันแค่เพียงคำใหม่เพื่อสื่อสารเหมือนที่เมื่อวานเราเขียนผ่านจดหมายมันแค่เพียงภาษาก็เท่านั้นมันก็สื่อความหมายไม่ต่างกันแล้วจะบอกยังไงให้มันเข้าใจ
มาจูบูจิมีอุครีอุครีฮูฮูฮิฮิโอพระเจ้าช่างสุดยิดโอ้ช่างสุดยิดมาเฟซบุ๊กบุ๊กบุ๊กกิ๊กกิ๊กกุ๊กกุ๊กยักยักคุกคุกโอพระเจ้าต้องตามยุคเล่นเพื่อเอาลุก